ให้เก็บขยะแล้วเก็บแก้ว
ไม่ใช่เข้าไปถึง
เปิดผ้าม่าน
อันดับแรกทำอะไรคะ
เปิด
เปิดผ้าม่านเก็บขยะ
ก่อนเปิดผ้าม่านทำไงก่อน
น็อก
เออไม่ต้องน็อกประตูเหรอ อ่ะพอน็อกประตูแล้วพูดว่าไงคะ
Housekeeping
อ่า housekeeping good morning ก่อนเด็ก good morning good afternoon housekeeping where I clean your room หรือถ้าเป็นแขกคนไทยถ้าเรารู้ว่าเป็นคนไทยนะสวัสดีค่ะขออนุญาตทำห้องค่ะ แล้วไงต่อคะ
แล้วก็เสียบบัตรเข้าไปในประตูแล้วก็ค่อยๆเปิด ทำเสียงให้ดังให้รู้ว่าให้แขกรู้ว่าแม่บ้านกำลังจะเข้าไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะการ์ด
คีย์การ์ดใส่คีย์การ์ด
insert เข้าไปแล้วเราก็ค่อยเปิดกรุณาแบบว่าเช็คด้วยว่าเออแขกอยู่ในห้องน้ำไหมหรือว่าอย่างไรเผื่อบางทีแขกอยู่ในห้องน้ำแล้วแขกไม่ได้ยินเสียงเวลาที่เราเคาะประตูอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเก่งมากนะอธิบายได้เป็นฉากๆเลย <laughs> ค่ะแล้วต่อค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นถ้าแขกไม่อยู่เราก็เข้าไป
อ่า
ปุ๊บอาจจะเปิด ผ้าม่านก่อนเพราะจะให้แสงเข้ามาเราจะได้เห็นทุกอย่างอะไรเปื้อนอะไรมีฝุ่นอะไร
อ่า เราเปิดผ้าม่านเพื่ออะไรที่ครูบอกไป
ให้แสงอะค่ะ
เข้ามาฆ่าเชื้อในห้องเออ
เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องเลยค่ะหลังจากนั้นก็ตามขั้นตอนที่อาจารย์พูดเลย
เพื่อนเพื่อนขำเพื่อนขำ
อ๋อใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็ตามขั้นตอน เลยค่ะก็คือพวกขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก็บขยะค่ะ แล้วไงอีก
อ๋อเก็บขยะแล้วก็ไปดูที่เตียง ดึงเตียง
ถกผ้า เก็บผ้าที่เขาใช้แล้ว
ใช่ค่ะเก็บผ้าที่ใช้แล้ว
ก่อนเก็บผ้าเราเจออะไรก่อน
เราเจอเราดูก่อนเก็บผ้าเราเจออะไรก่อน
เจออะไรก่อน เจอติ๊บเก็บติ๊บ
อ๋ออันนี้เคยบอกนักศึกษาเหมือนกันค่ะดูติ๊บก่อนเลย
<laughs> นั่นแหละ
ถ้าเราก็จะ
เอาเมื่อเช้าครูก็วางนะที่ครูนอนมาเนี่ยครูก็วางให้นะ
ราคาน่ารักมากเลยค่ะค่ะ
เออ แล้ว
แล้วก็ เวลาเก็บผ้าเนี่ยก็แบบว่ามีความไอ้นั่นขึ้นด้วยเหมือนมีความสว่างขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราจะได้ดูว่ามีของแขกอะไรตกอยู่บนที่นอนไหม
ใช่แล้ววิธีการดึงผ้าเราดึงผ้าที่เหน็บข้างใต้แมสเซจก่อนถูกไหมเพื่อไม่ให้ใยผ้าฉีกง่ายอายุการใช้งานจะได้ใช้ได้นานๆค่ะแล้วอะไรอีก
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อ๋อหลังจากนั้นก็ รวบผ้า ไป
ไปทิ้งที่รถ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาผ้าใหม่มาเลย
ถูกต้องค่ะมาเตรียมไว้ตรง
ทำอะไรอีกปูเตียง
ปูเตียงค่ะปูเตียงหลังจากนั้นพอปูเตียงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปทำความสะอาดในส่วนอื่นเช่นการเช็ด
เคลียร์ฝุ่นเคลียร์ฝุ่น
การ เช็ดฝุ่น
วิธีการเคลียร์ฝุ่นต้องทำยังไงไล่วนมา
ห้องน้ำวน ไล่วนจะซ้ายหรือขวาก็ได้
อาจจะซ้ายจะขวาก็ได้เออ
ค่ะ
ค่ะ พอเคลียร์ฝุ่นเสร็จห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะ
ล้างห้องน้ำล้างแก้วก่อนล้างแก้วก่อน
ล้างแก้วก่อน
ล้างแก้วก่อนแล้วไปคว่ำ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ล้างห้องน้ำไล่จากข้างบนลงมาก่อนกระจกอ่าง
ถูกต้องเลย ค่ะ
นะคะอ่างอาบแล้วไปชักโครก
ใช่ค่ะ
เนาะและสุดท้ายก็พื้นนะคะแล้วก็ set up นะคะ set up ก็มี amenity มีผ้ามีอะไรก็เซตเข้าไปตามมาตรฐานของเรา โอเคนะคะพอออกมาแล้วสุดท้ายทำอะไรคะ
แล้วเราต้องมีเช็คมินิบาร์เช็คอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
เช็คสีเช็คด้วย เช็คด้วยอีตอนที่เราเคลียร์ฝุ่นเราเช็คไปเลยทีเดียวเพราะเราวนอยู่แล้วถูกไหม เช็ค
อ๋อแบ็ค ดูดฝุ่น
เออดูดฝุ่นดูดฝุ่นถ้าพื้นเป็นไม้อย่างนี้ก็ดันฝุ่นกวาดกวาดก่อนแล้วก็ดันฝุ่นใช่ไหมดันฝุ่นแล้วถ้าพื้นเป็นพรมก็ต้องดูดฝุ่นวิธีการดูดฝุ่นวิธีการดูดฝุ่นนะวิธีการดูดฝุ่นที่พรมนะถ้าจะให้ดูดอย่างสวยงามอย่าดันไปดันมาดันไปดันมาถ้าดันไปดันมาแล้วพอเสร็จแล้วมันจะเป็นเหมือนอะไรปะเหมือนหมาหนังกลับอ่ะ อีกเส้นหนึ่งไปอีกเส้นหนึ่งมาอีกเส้นหนึ่งไปอีกเส้นหนึ่งมาเวลาเราดูดฝุ่นเสร็จถูกไหมคะวิธีการดูดฝุ่นพื้นพรมที่จะให้สวยงามถ้าเราดันไปข้างหน้าก็ให้ข้างหน้าทีเดียว แต่บางคนเนี่ยน้องบางคนเนี่ยเขาจะดันเขาจะดูดฝุ่นรอบแรกก่อนเพื่อให้ความเร็วนะให้ความเร็วก็ไถไปไถมาไถไปไถมาไถไปไถมาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปดึงมาทีเดียวค่อยรอบสองก็ไปดึงมาให้มันเป็นแถวดันเข้ามาหาตัวก็ให้เข้ามาหาตัวทั้งแถวเลยแต่ถ้าดันออกไปก็ดันออกไปทั้งแถว นึกออกใช่ไหมคะถ้าดันเข้ามาหาตัวทั้งแถวมันก็ขนมันก็จะไล่กลับมาหาตัวเราทั้งแถบใช่ไหมพอมองไปแล้วก็สวยใช่ไหมมันก็ไปเป็นหมาหนังกลับเวลาเราไปเช็คอินโรงแรมอะนะถ้าโรงแรมไหนที่เป็นหมาหนังกลับนั่นแหละแสดงว่าเด็กมันไถไปไถมาไถไปไถมานะคะอันนี้เทคนิคในการดูดพรมให้สวยพอดูดพรมเสร็จแล้วสิ่งสุดท้ายพอเราออกมานอกห้องสิ่งที่เราจะเช็คครั้งสุดท้ายคืออะไรคะ อาจจะกำลังอาจารย์จะพูดถึงม่านใช่ไหมทำมือแบบนี้ใช่ไหมอ่ะก็อยู่ที่มาตรฐานเราว่าเราจะปิดเลยหรือจะครึ่งเดียวไฟ พอเราเดินออกมาปุ๊บเราต้องมองเอ๊ะโคมไฟ lamp โคมไฟเพดานดาวไลท์เราปิดหมดหรือยังห้องน้ำเราปิดไฟแล้วนะอันนี้เป็นการ safety ในตัวเองด้วยแล้วก็เป็นช่วยประหยัดด้วยถูกไหมคะต้องเช็คทุกอย่างเลยพอออกมาเวลาออกจากห้องจำไว้ให้ถอยหลังออก ถ้าเราเดินหน้าออกไปแล้วเราจะลืมทุกอย่าง ให้ถอยหลังออกพอเราถอยหลังออกปุ๊บเราจะมองอ๋อตรงนั้นปิดแล้วนะตรงนี้เสร็จแล้วอันนั้นเก็บแล้วนี่เรียบร้อยแล้วอันนี้วิธีการ recheck ของ maid เวลาเราสอนเด็กกันนะคะวิธีการ recheck ก็ recheck ไปในตัวเลยเนาะโอเคพร้อมหรือยังคะ
อาจารย์คะเพิ่มเติมอีกนิดค่ะหลังจากที่เราเสร็จแล้วเนี่ย เราแจ้ง supervisor เลยไหมคะหรือ
อ๋อ
ยังไง
ห้องเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาเขาทำเสร็จแล้วนะคะเขาจะกดเข้าไปในเครื่องโทรศัพท์นะคะกดแล้วมันจะไปโชว์ที่แม่บ้านกับ front ว่ากดเข้าไปว่าอันเนี้ยสมมติเราทำห้อง โทรศัพท์เนี่ยเวลาเรายกขึ้นมามันจะโชว์ให้เราเลยว่าเราอยู่ห้องไหนถูกไหมคะสมมติ2101พอเรายกขึ้นมาปลายทางมันจะโชว์เลยว่าเรายกโทรศัพท์ห้องเบอร์อะไรถูกไหมฮะพอโชว์2101ปุ๊บเรากดไปเลย V4 มันจะ VC มี OO นะคะVC ก็ Vacant Clean ครูมีภาษาอังกฤษในสถานะในการเรียกห้องให้อยู่ในนั้นดูแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเอาที่เมื่อกี้เล่นไปนะ นั่นแหละในนั้นน่ะมันจะบอกพอกดเข้าไปปุ๊บว่าห้องนี้เป็น VC มันจะไปโชว์ที่ front กับแม่บ้านว่าเออห้องนี้ clean เสร็จแล้วพอ clean เสร็จแล้วปุ๊บซูเปอร์ประจำฟอร์เขาจะดูเลยจะดูในสถานะอ๋อห้องนี้เด็กกดมา VC แล้วนะแสดงว่าเด็กทำเสร็จแล้วเข้าไปเช็คห้องได้
อาจารย์โทรศัพท์นี่คือหมายถึงโทรศัพท์ที่
โทรศัพท์หัวเตียงในห้องนี่แหละ
แขก อ๋อเหรอคะ
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วเขากดที่โทรศัพท์ อ่ะแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่กดโทรศัพท์ใช่ไหม เขายกมาสวัสดีค่ะ front เหรอคะ2601เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แต่ก่อนเขาจะโทรรายงานแบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ยกขึ้นมาแล้วเบอร์โทรศัพท์มันจะไปโชว์ที่
แล้วแต่ระบบ
front กับที่แม่บ้านเลยว่า2601เด็กเขายก2601เข้ามาแล้วกดเข้าไปเลย VC VC อย่างเงี้ยมันก็จะไปโชว์ข้างล่างแป้นในคอมพิวเตอร์สถานะห้อง status น่ะมันก็จะโชว์เลยว่าเป็น VC พอ VC ปุ๊บ supervisor ประจำฟลอร์เนี่ยเขาจะดูเลยว่าเด็กกด VC แล้วแสดงว่าเด็กทำเสร็จแล้ว อืมค่ะ
แล้วแต่ระบบของโรงแรมนั้นด้วยว่าเขาใช้ระบบอะไร มันจะมีการลิงก์เหมือน interface อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อย่างพวกมินิบาร์ก็ตามบางทีเขาแค่กดอะไรนี่มันก็ interface ไปเลยโดยไม่ต้องแบบถือโทรศัพท์วาง
อ่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้โรงแรมใหม่ๆเขาพัฒนากันหมดแล้ว
นะ ขึ้นกับระบบ
นะอาจารย์จะกลับบ้านกี่โมงจะไปทำห้องกันหรือยังคะ